ຂໍລົງເມືອແລ້ວຊິບວດນີ້.
ฮะ?
ລົງເມືອແລ້ວຊິບວດນີ້ ເດືອນ 3.
ລົງເມືອເດືອນ 3 ນີ້ ຊິບວດບໍ່? ບວດໃຫ້ໃຜ? ບວດ ຄິດຫຍັງຈະບວດ?
ບວດໃຫ້ແມ່ແຫຼະ.
ບວດໃຫ້ແມ່ເນາະ. ດີແລ້ວນ້ອງເນາະ ດີແລ້ວຫຼານເອີຍ ບວດໃຫ້ແມ່ ບວດໃຫ້ ເອົາ ຕັ້ງມົກຕັ້ງໃຈເດີເນາະ ເອົາ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປີດຄລິບເປີດພາບກະມານັ່ງຈໍຄໍຢູ່ຫ້ອງຢູ່ຄືເກົ່າ ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງຍັງບໍ່ໄດ້ອອກໄປທາງໃດເນາະ ຈັກຊິອອກໄປທາງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບຸນກໍໄດ້ຄິດງໍ້ນະ ຄິດງໍ້ຢາກຈະຂີ່ລົດ ຄິດງໍ້ຢາກໄປຢູ່ນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢາກໄປເລາະຖ່າຍຄລິບ ກະຄິດງໍ້ທາງໄປ ຢ້ານລົດຢ້ານລາງເລີຍ ຄວາມຄິດຂອງບຸນຕອນນີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍເລີຍຢູ່ແຕ່ຫ້ອງນີ້ແຫຼະເນາະ ວ່າຊິໄປກັບທະນາຍເພິ່ນໂຮງຮຽນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ໄປເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກ່ອນອື່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີໝູ່ເພື່ອນກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ ສະບາຍດີ FC ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເບິດທຸກທ່ານ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຢູທູບ ບ່າວບຸນ ສາລະວັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນັ່ງກັບຫຼານ ຫຼານຊາຍເນາະ ໄວລຸ້ນພີ່ນ້ອງ ອາຍຸ 17 ປີ ຊື່ ບອກປ້າລຸງ ມຶງຈະຊື່ຫຍັງ?
ໄມໂລ.
ຊື່ໄມໂລ.
ແມ່ນ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທ້າວໄມໂລ ອາຍຸ 17 ປີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວບຸນກະຕັ້ງແຕ່ຫຼານເກີດເນາະ ກະຈື່ບໍ່ຢາກໄດ້ບາດນີ້ເນາະ ວ່າຫຼານເກີດຢູ່ໃສ ເກີດຢູ່ເຮືອນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຕອນຈະເກີດນະ ຊິຖາມຫຼານຄືນເຈົ້າຊິເກີດບຸນຢູ່ບໍ່ ພີ່ນ້ອງ <laughs> ລັກບໍ່ຮູ້ແລ້ວເນາະ ບຸນກໍຈື່ບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. 17 ປີທີ່ຜ່ານມາ ບຸນນີ້ຢູ່ໃສພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອອກມາກຸງເທບ ມາກຸງເທບບໍ່ເນາະ ຄືຊິແມ່ນມາກຸງເທບຫັ້ນແຫຼະ ແມ່ນຕອນຢ້ານຢູ່ກຸງເທບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນໄມໂລເກີດ ຢູ່ແຖວປະຕູນ້ຳນີ້ແຫຼະເນາະ. ຕອນກະຢູ່ນຳພີ່ອ້າຍແຫຼະ ຜູ້ອ້າຍພັນນີ້ແຫຼະ ຜູ້ທີ່ເປັນບ່າວສິລິນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ອ້າຍສິລິນີ້ແຫຼະເນາະ ເປັນພໍ່ຂອງໄມໂລ ຢູ່ນຳກັນຕະກີ້ເນາະ. ແມ່ນບໍ່? ໜ້າຈະນ້າບ່າວມາໄທນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່ານ້າບ່າວບໍ່ຮູ້ວ່າຈະເກີດຕອນໃດຫັ້ນນະ ເກີດຢູ່ໃສຫັ້ນນະເນາະ ຕັ້ງແຕ່ຢູ່ໄທ.
แต่ว่าช่วง เอื้อยผู้นี้เกิดมานะบ่บุญอยู่ช่วงนั้นเนาะ ชื่อ น้องโอเอะที่เราเสียไป ได้ประมาณ7เดือน8เดือนแหละพี่น้องเนาะ เราให้ตลอดแล้วก็เสียเนาะ ให้ข้ามมื้อข้ามคืนพี่น้องแล้วก็เสียชีวิตไปเนาะ แล้วก็ผู้ที่สองก็รู้เนาะ ผู้ที่สองก็รู้ลูกเนาะทางเอื้อยบุญก็รู้ นะตกมาน้องไมโลเนี่ยยังว่า ใหญ่ได้ซุมื้อนี่เนาะ ชื่อเด้อความลำบากของพ่อของแม่เพื่อสิเติบใหญ่ใหญ่มาเนาะเพื่อเฮาสิใหญ่มาส่ำนี้ก็ให้ ฮู้บุญคุณของพ่อแม่เด้อ เท่านี้แหละเนาะ หลังจากนั้นพี่น้องน้องไมโลเพิ่นก็ใหญ่ ระหว่างเลี้ยงน้องไมโลนี่ใหญ่ ประมาณเจ้าจำความได้แล้วพ่อแม่เจ้าปากัน
บ่จื่อเลย
บ่จื้อเนาะ
บ่จื่อ
เพราะว่าวุ้นก็อยากบ่อยากจื้อปานใดพี่น้องอะเนาะ น้องไมโลนี่คือไอ้พันธุ์นี่ คนที่อยู่ห้องเราซุมื้อนี้ เราหย่าหรือว่าปะกันกับเอื้อยว่าบุญเนาะ ก็ย้อนความ อาจจะบ่ถูกต้องปรองดองกันหั้นแหละเนาะบ่เข้าใจกันก็เลยเฮ็ดให้หย่าร้างกันพี่น้องเนาะกับ ไอ้พันธุ์นี่แหละเนาะ ก็เลยเห็นน้องไมโลนี่ ตอนนั้นก็อยู่นำแม่เนาะแม่เลี้ยงมาตลอด
แม่น
เนาะ
<coughs>
แล้วก็เลี้ยงมาได้ประมาณ เจ้าจื้อได้ว่าจะตอนแม่จะเอาผัวใหม่ เอาพ่อใหม่
จื่อ
จื้ออยู่เนาะเจ้าใหญ่แล้วเนาะ น้องไมโลน่ะก็ประมาณ
8-9 ปีนะ
8-9 ปีแล้วพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอน ช่วงนั้นก็วุ่นก็บ่ได้อยู่อีกตอนเอื้อยเอาผัวใหม่ก็อยู่กรุงเทพพี่น้องเนาะ คณะอาจารย์การเลี้ยงน้องไมโลมาตลอดเนาะ จนใหญ่บัดนี้ ได้ประมาณจักปีเนาะน้องเจ้าจังแม่เจ้าจังมีน้องแก้วตานี่
ข้อยอะบ่ ประมาณ จักปีแล้วตอนนี้แก่มา12 ปีแล้วแม่น
12 ปีเจ้า17ประมาณ5ปีเนาะ
แม่น
ประมาณ5ปีเลยพี่น้องเอ้ย เจ้าตอนแม่เจ้าเอาผัวใหม่เจ้าก็สิประมาณ5ปีแหละบ่ฮอดดอก8-9ปี
โอ้ข้อยเจอตอนนั้นข้อยใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วบ่
เด้อ
ก็คือนั่นนี่แหละพี่น้องเนาะ หลานก็เหลือแต่ หลาน2คนผู้หนึ่งอยู่บ้านอยู่หน้าแหละพี่น้องเนาะ ผู้นี้ก็มาอยู่ไทยนำพ่อ ก็ถือว่าลูกของเอื้อยบุญที่เสียไปในอายุ37ปีนี่ ยังแต่2คนก็คือน้องไมโลกับน้องแก้วตาอยู่บ้าน ซึ่งไว้เบิ่งตั้งหน้าแทนเอื้อยพี่น้องเนาะ ตอนแม่เสียเนี่ยจะมากรุงเทพแล้วเนาะยังบ่
ยัง
ยังเนาะ
แม่เสียได้ปีหนึ่งข้อยก็ขึ้นมากรุงเทพ ได้2 ปีนี่แหละ
2 ปีเนี่ยอยู่ไทยเนาะ
แม่น
ก็เหลือแต่ทางพี่เคยเนาะกับน้องแกตาอยู่บ้านตอนนี้เนาะ เรียนอยู่บ้านพี่น้องเลยเนาะ กันนี่แหละเนาะเจ้าก็ ถือว่าพอผู้นี้เนาะไอ้พันนี่
แค่แม่น
ตอนนึงเนาะอาจจะเราจะบ่ได้เลี้ยงเจ้าเนาะแต่ว่าเราก็มาเลี้ยงเจ้าตอนใหญ่เนาะ
แม่น
ถือว่าเราก็เป็นพ่อเนาะ พ่อเจ้าแท้ๆนั่นแหละเนาะ
อืม
จึงปาทิมบ่ได้เนาะเบิ่งลาวพังความลาวแล้วเราบอกหยังก็ คือพ่อแหละเนาะบอกก็อยากให้ลูกได้ดีเนาะ พ่อก็อยากได้ลูกให้ดีอยากได้ลูกฟังความเนาะก็ ความเป็นห่วงของพ่อนั่นแหละเด้อ เพิ่นก็บอกสอนก็ฟังความเพิ่นเนาะก็บ่เถียงบ่หยังเพิ่นนั่นแหละ ก็เป็นพ่อวันเกิดเก้าเนาะ มาอยู่ก็อยู่นำพ่ออยู่นี้พี่น้องเอ้ยเนาะเราก็ได้ หักแพงกันนั่นแหละเนาะ คือเรามาแล้วก็บ่บุญมาเนี่ยพี่อ้ายแล้วก็แล่นวิ่งเต้นเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะฮู้ว่าบุญสิมานี่ก็บ่หลับบ่นอนท่ารับบ่บุญมานอนเนาะ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้กิน คือเดี๋ยวนี้เราบ่อยู่เราออกไปหาซื้อ เค้กมาให้ลูกเนาะ ซื้อเค้กวันเกิดมาให้ลูก ก็ซื้อกับข้าวกับน้ำมาให้สู่กินพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือเราเป็นพ่อที่ดีของเจ้าแหละเนาะเราเป็นอ้ายหรือว่าเป็นพี่อ้ายเราบุญ ดีผู้หนึ่งเนาะ แล้วก็มีความรับผิดชอบแล้วก็วิ่งเต้นนะอยากให้ลูกให้กินอยากให้ น้องได้กินเนาะ ก็มื้อนี้เป็นมื้อวันเกิดของหลานเนาะ
แม่น
ในมื้อวันที่
20
20 มกราเนาะก็คือวันเกิดของหลานชายของบ่าวบุญเนาะ และเป็นเอื้อยเป็นลูกของเอื้อยบ่าวบุญสาละวัน ที่เสียไปในอายุ37 ปีเนาะ แล้วก็แม่ก็เสียไป37 ปี แล้วก็อ้ายล่าสุดก็เสียในอายุ36 ปีเนาะ ก็มีแต่ว่ามื้อนี้ก็สิ เป่าเค้กวันเกิดให้หลานเนาะ
อืม
มานั่งกินข้าวร่วมกันนี่แหละเนาะกับ พ่อหลานแล้วก็น้าบ่าว นั่งกินนำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นก็เฮ็ดเวียกมามื้อเนาะ
ไปเวียกนำมื้ออื่นเปิดหานำมื้ออื่น
แล้วก็ทางอาบุญเองพี่น้องมื้ออื่นก็ บ่ได้เฮ็ดหยังมื้ออื่นนี่เนาะทางทนายเพิ่นก็ว่า เพราะว่ามื้อนี้ทนายเพิ่นไปสถานทูตแล้ว เอาเอกสารไปแปลรับรองเรียบร้อยแล้วมีแต่รอท่าเอกสารมื้อวันที่22 มกราแม่นไปหา ทางผู้กรณีพูดคุยกับผู้กรณีสิตกลงเยียวยาเท่าใดเนาะ แล้วก็แล้วจากพูดคุยกับผู้กรณีอยู่สถานีตำรวจแล้วก็ สิไปเอาเอกสารอยู่สถานทูต เพื่อ นำเอกสารมายื่นให้กับพรบเพิ่นเนาะบ่ฮู้ว่ามื้อวันที่22นี่สิทันหรือบ่ทันพี่น้องเนาะ10โมงหรือ11โมงนี่ก็นัดกับพูดคุยกับผู้กรณีแหละ มันก็ไล่ไปแล้วประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนาะ เราสิแล่นไปหาทาง สถานทูตอีกอย่างมัน สิโทรทันหรือบ่เดี๋ยวรอติดตามชมกันเนาะถ้าบ่โทรบ่ทันก็สิยืดยาวไปวันที่23เนาะ ถ้าว่า23ยังบ่แล้วบ่ทั่วก็ บ่บุญก็สิได้กลับก่อนแล้วก็สิให้ทางน้องสาว เนาะผู้อยู่นี่ผู้อยู่พระราม3มาแล้ว ดำเนินการต่อ
พระราม 3 เหรอ
พระราม3เอามันอยู่ประตูสาธุประดิษฐ์เนาะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างวุ้นเส้นบ่ได้เด้เนาะ เส้นเรียบร้อยบ่ได้มีแต่ว่ามอบ หาเงินหาคำก็จะให้ทางน้องสาวเนาะเพราะน้องสาวก็มีบัญชีไทยอยู่พี่น้องเนาะ ถ้ามันโอเคตกลงเอกสารเพิ่น พร้อมจ่ายแล้วก็จะให้น้องสาวเป็นคนรับ ทั้งเบิดเนาะ ก็จังว่ากันพี่น้องก็นั้นได้มาจากนั้นก็ สว่าได้เงินในคำมากก็ มองมาทั้งพ่อให้พ่อจัดการ พ่อก็สิจัดการเรื่องเฮ็ดบุญเนาะ เฮ็ดบุญเฮือน เฮ็ดบุญ กองบุญให้พ่ออุแม่อุหรือพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแม่เอื้อยเนาะ4กองพี่น้องเลย เนาะ ส่วนอ้ายนะครับ ผู้ที่6กองที่5นี่ก็คือ อีก3ปีข้างหน้าสิเฮ็ดให้เพิ่นว่าซั่นซะเนาะทางบ้านวุ้นคลำเนาะ แบบว่าตายโหงตายมีแห้งก็ ยังเฮ็ดบ่ได้บุญก็ว่าซั่นพี่น้องเนาะครบรอบ3ปีจังเฮ็ด เนาะทางพ่อก็สิปะเงินฝากไว้ธนาคาร แล้วจังเฮ็ดให้เราเนาะ เพื่อหักค่าโน่นค่านี่จังฝากไว้กับพ่อทีเดียวเนาะให้พ่อเป็นคนจัดการทั้งหมดทั้งมวลพี่น้องเลยเนาะ
ขอลงเมื่อไรสิบวชนี่
ฮะ
ลงเมื่อไรสิบวชนี่เดือน 3
ลงเมื่อเดือน3นี่สิบวชป่ะ บวชให้ไผบวชคิดจังจะบวช
บวชให้แม่นะ
บวชให้แม่เนาะ ดีแล้วน้องเนาะดีแล้วหลานเลย บวชให้แม่บวชให้อ้ายบวชให้น้าบ่าวเนาะบวชให้เบิดทุกคนนั่นแหละเนาะ ฉะนั้นก็สาธุอนุโมทนานำเนาะ ทางกลับไปเดือน3นี่จื้อได้เว้าแล้วก็ต้องเฮ็ดให้ได้ได้
เฮ็ด
บ่แม่นเว้าแล้วก็ คือเฮาเอ่ยคำว่าตั้งใจว่าสิบวชแหละบัดเมื่อแล้วบ่บวชมันเป็นบาปได้ บวช
โอ้ตั้งใจลงเมื่อสิบวช
ตั้งใจตลอดเนาะ บวชให้แม่พี่น้องเอ้ยดีแล้วเนาะ เพราะว่าเดือน3เดือน3เนาะเดือนเมื่อเดือน4ประมาณเดือน3ซะ เดือน3นี่เฒ่าพ่อพ่ออุนะเราสิเฮ็ดบุญเฮือน กับเมื่อพร้อมกันเลย
เมื่อพร้อมสวรรค์เลยนะ
แม่นเมื่อพร้อมกันมาเฮ็ดบุญ ทางร้านก็สิบวชให้แม่เนาะ ดีแล้วพี่น้องเอ้ยดีแล้ว คิดดีถือว่าโอเคเนาะ อยู่พี่กันนะว่านะว่าเมื่อกะอยู่นำพ่อกะฟังความพ่อเด้อ เพิ่นบอกก็ย้อนเพิ่นฮักคนแพงนั่นแหละพ่อก็ได้ อยากให้เจ้าได้ดีเนาะไปหันไปนี่ก็แม่นอยู่วัยรุ่นก็ต้องไปเนาะห้ามบ่ได้พี่น้องเนาะห้ามให้ไปนี่ห้ามบ่ได้ต้องไป เนาะวัยรุ่นก็ต้องไปหาหมู่หาครูไปหาประสบการณ์เนาะแต่ว่าเราก็เบิ่งกันแล้วอันใดมันดีเราก็เฮ็ดเอาอันใดมัน บ่ดีก็บ่เฮ็ดแล้วเนาะ กับเฮ็ดก็ดูแลสุขภาพตัวเองนำเนาะ สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพนั่นแหละเนาะ เบิ่งน้าบ่าวเป็นตัวอย่างน้าบ่าวที่เสียไปเห็นบ่เราก็ ย้อน ไปหันไปนี่หั้นแหล้วเนาะ ขี่รถขี่ร่างเห็นบ่น้าบ่าวมาบ่บุญบ่บุญบ่กล้าได้พี่น้องเนาะ คิด ขนาดนั่งวินมาเมื่อคืนก่อนน่ะก็วินขี่มาข้อยยังคิดย้านเลย ก็เลยคิดไปหันไปนี่บ่กล้าไปพี่น้องเอ้ยเนาะคิดย้านรถย้านลาง ยิงมอไซค์ในแฮงแล้วแหละพี่น้องซิกแซกรถลายซ้ำ คือจะไปเล่นแต่ละเทื่อนี่ไปหาหมู่หาคู่มันพักมันผ่อนนี่เจ้านั่งรถหยัง
นั่งแท็กซี่ไป
แท็กซี่ไปเนาะ
จักเทื่อก็เรียกรถเอา
เรียกรถแก๊ปอิหยังนี่บ่
แม่น
นะพี่น้องเลยเนาะ ทั้งร้านก็ เซาอยู่นี่เนาะนอนกับพ่อแล้วก็ย่างไปบ่ฮอดประมาณ บ่ฮอด50เมตรซ้ำพี่น้องเนาะ ย่างไปนี่ก็แม่นต่อหน้าเลยนะร้านบะหมี่เนาะชื่อร้านบะหมี่หยัง
อาคมบะหมี่เกี๊ยวปูไม่มีสาขา
อาคม
บะหมี่เกี๊ยวปู
อาคมบะหมี่เกี๊ยวปู ไม่มีสาขา โอ้ยเพิ่นยังบ่มีสาขาสองบ่
บ่
โอเคมื้ออื่นเอาวุ้นสิไปลองซิมเบิ่งพี่น้องเนาะ
อร่อย
อาจสิไปลองถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งถ้าว่าเพิ่นให้ถ่ายคลิปเนาะ ผมสิถ่ายคลิป บ่อนร้านเฮ็ดเวียกที่เฮ็ดอยู่เฮ็ดงานนั่นแหละ เนาะ จะโอเคพี่น้องนะรอถ่าทางพอเพิ่นมาก่อนจักหน่อยแล้วจังเป่าเค้ก Happy Birthday ให้หลานนำกันเนาะ โดยไปพี่น้องรอถ่าพอเพิ่นมาก่อน อ้าวมานี่พี่น้องเนาะกะ เฮ็ดหัวสุรูปสำราบอยู่บาดนี้ <laughs> กะสิ มา ร่วมเนาะ แสดงเนาะความสุขแล้วก็แสดง ความฮักความแพงให้กับผู้เป็นหลานเนาะแล้วก็ผู้เป็นพ่ออันนี้พ่ออันนี้ลูกอันนี้น้าบ่าว อันนี้อ้าว
อ้าว
เนาะพี่น้องเอ้ย มาซะพี่น้องเนาะ
สุขสันต์วันเกิดครบรอบ 17 ปี
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮงเลย
อยากอย่างนั้นก็ซื้อเอาเรื่องมือเด้อบ่
อยากอะไรหยังก็เก็บเงินเนาะ
เก็บเงินเอาซื้อเองบ่เนี่ยเลี้ยงใหญ่แล้วบ่เนี่ย
แม่นแล้ว
ฟัง
ทางบุญก็ให้ทาง
พ่อแม่ฟัง
ผู้เป็นพี่อ้ายเนาะไปซื้อ เค้กมาให้พี่น้องบุญสิไปเองก็บ่ฮู้จักทางไปเนาะ มีแต่ให้เจ้าถิ่น
อีวิอีว่าอยู่ซอย 6เด้อ
ปิดไฟบ่ปิดบ่ไฟ
บ่ปิดก็ได้แล้ว
บ่ปิดบ่เอาลง
มาซะเนาะ เอาตั้งมกตั้งใจเด้อเนาะเอา 1 2 3 Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. อธิษฐานเด้อ
อธิษฐาน
ตั้งใจ
อธิษฐาน จับจ้ะนะ จับอธิษฐานเอา ลูกนี่เมียคิดว่าจะรู้นี่เมียตั้งใจขึ้นกับคำเองแล้วเว้ยแต่งเอาเจ้าเอง
เอาอยู่ดีมีแห้งเนาะ
ยากเนาะบ่มี
คิดใส่แม่กับบ่มีเนาะเดี๋ยวแต่
กำพร้ากำพ้อย
ลำแข้งตัวเองแหละที่จะก้าวหน้า
เกิดมากับสมบูรณ์แบบแล้วเฮาครบ32อย่าง
ฟังพ่อยังพ่อบอกพ่อยังก็บอกฟังเอาพ่อบอกมีผู้ได้บอกแล้วเว้ย ตัวดีว่าพ่อบอกไง
ให้ต้องบอกฟังหมดนะคือ บอกนะบ่าวเอาบอกกับฟังพวก
ห่วงแล้ว
สายที่มึงเห็นกูไปนะสายไอ้สายแบบน่ะโทรศัพท์สายบ่ได้บ่เข้าป่ะอันใหม่อันเก่า
สายสารนะฮะ
น่าใช่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปหาตัวสารเจ้า
กินข้าวกินน้ำแล้วจังกินเค้กเนาะ เพราะว่ามีกับยังบ่ได้กินข้าวแรงในพี่น้องเนาะก็ ให้ทางพอไปแต่งข้าวแต่งน้ำก่อนมันจะได้เนาะ มากินข้าวกินน้ำกันเนาะ เอากะคือวานและเดโรเด้อ
อันนี้เค้กยังรีเบนไว้ได้เนี่ย
ใส่กระตัวกันเนาะ
ยัง
ใส่ตัวก็บอก
หากับข้าวบ่
ของมักรอรีเบนนี่บ่
บ่
โอ้ย
นี่แหละใส่ตัวก็เป็นแนวอ่ะ
นี่แหละ
กระโตกใช้ยังน่ะกับข้าว
บ้านเขาเลยเนาะ
กับข้าวนะโดยใช้แบบนั้นแหละ
ใส่บ้านเขา
เดี๋ยวจะกินมันหวานของหวาน
แล้วกินข้าวก่อนจะกินโลเนาะ
ของหวาน
ข้าวใช้ไปรับให้ทั้งพี่อาเพิ่นไปหากับข้าวกับน้ำ อันนี้ก็ มีเงินให้ทั้งน้องไมโลเพิ่นผูกแขนเนาะ พอดีมีทั้งแม่ป้าจากร้อยเอ็ดพี่น้องเนาะเพิ่นฝากเงินมา ให้น้องโลแน่ให้ร้านบาบุญแน่ว่าซั่นเนาะเพิ่นก็ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นแม่ป้าเพิ่นก็บ่ได้ออกชื่อเสียงเรียงนามดอกเนาะ เห็นว่าวันเกิดของน้องโลก็เลยอยากจะ ไปเพิ่นซื้อขนมว่าซั่นเนาะซื้ออยู่ซื้อกินนั่นแหละพี่น้องเงิน300 บาทไปผูกคอต่อแขน เงินเฮงเนาะเงิน มือดีมืองามสุขสันต์วันเกิดเด้อหลานเด้อ ขอบใจทางแม่ป้าเพิ่นเด้อ
เจ๊ครับ
ขอบใจครับ <laughs> โอ้ยพี่น้องกันเนาะ เป็นร้านก็จะเอาเปล่าก็จะเอาให้ก่อนเนาะผูกแขนเนาะ
22527
เรียกล่าบ่มาเนี่ย1 2 3 4เบาให้500 บาทเด้อไป
กินนม
กินนมเก็บไว้เนาะซื้อ สิ่งที่จำเป็นเนาะ ใหญ่เป็นบ่าวแล้วก็หา อันนั้นเอาแล้วบาทได้ตั้งมกตั้งใจเอาแล้วเนาะเนี่ยมันสิ ได้สิมี ผมยังมีเหือมีแห้งเถาลงไป มีเหือมีแห้งหาแล้วบาทเลยเนาะ
นมเขียวฮะ
คือพอกับหาเงินมาแต่ละมื้อแต่ละเดือนกับพอได้แต่ นี่พี่น้องเลยเนาะ ກ່ອງ ແມ່ນກ່ອງຫຍັງໃນຫ້ອງລາວ ມີແຕ່ຢາເບິດເລີຍນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ພໍລາວກໍໄດ້ ກໍບໍ່ແມ່ນກະຕ່າຂັນໝາກໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະຕ່າຢາເນາະ ແມ່ນເບິດເລີຍຂອງລາວກໍໄດ້. ລາວເປັນເບົາຫວານພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງກິນຕະຫຼອດເນາະ.
ເບົາຫວານທັງສະເກັດເງິນ
ທັງເບົາຫວານແດ່ ທັງສະເກັດເງິນແດ່ ລາວກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍມີແຕ່ເສຍໃສ່ພໍ່ ພໍ່ກໍຊື້ຢາປົວຕົວເອງນຳແດ່ເນາະ. ເຈົ້າກໍຕັ້ງອົກຕັ້ງໃຈເກັບເງິນເກັບຄຳເດີ. ໄປຫຼິ້ນກໍໄປຢູ່ ແຕ່ວ່າຫຼິ້ນໃຫ້ຮູ້ຈັກໄປຈັກມາເນາະ ຮູ້ຈັກດູແລສຸຂະພາບຕົວເອງນຳແດ່ເນາະ. ປະມານນີ້ແຫຼະເດີ ຈ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍມາເປີດຄລິບເປີດພາບຢູ່ກັບຫຼານກັບຄອບຄົວເນາະ ອົບອຸ່ນ ຫ້ອງນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອົບອຸ່ນຈົນຮ້ອນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໄປຊະ ໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍລາກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຂອບໃຈເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາເປັນກຳລັງແຮງໃຈກັບບ່າວບຸນສາລະວັນ ແລ້ວກໍຄອບຄົວບ່າວບຸນສາລະວັນຕະຫຼອດມາເນາະ. ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ ຄລິບນີ້ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີເນາະ ບາຍບາຍເນາະ. <laughs>